สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบแนวทางหวยลาวประจำวันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ โอจะให้เด่นไปที่รูด 5 นะคะ เลขกำลังวันนะคะ วันนี้คำนวณไปที่ได้ 5 สายรูดรูดเลยนะคะ รูด 5 ส่วนสายวินวันนี้คิดว่าน่าจะมาเลขสูงนะคะ สายวินคิดว่าวันนี้น่าจะมาเลขสูง เลขวินของเรา 5 ตัวนะคะ 5 6 7 8 9 สายรูดรูดเลย สายวินจับวินตามนี้เลขมาในนี้แน่นอนนะคะสำหรับสายเจาะเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของสายเจาะจะมี 5 6 5 7 5 9 7 6 7 9 นะคะ จะมีแค่ 5 ตัวแค่นี้นะคะ ถ้าสมมติใครทุนน้อย ใครทุนน้อยนะคะ ก็เล่นแค่นี้ แต่ถ้าใครทุนเยอะหน่อยก็จับวินนะคะ จับวินในตารางนะคะ หรือว่าใครที่กันไว้ก็คิดว่ากลัวเจาะกลัววินจะไม่มาก็ให้กันไปที่รูดไปด้วยนะคะ แต่วันนี้มั่นใจว่า 5 น่าจะมานะคะ แต่ว่าเลขที่วงกลมให้ก็เป็นเลขที่ชอบ เลขที่คิดว่าน่าจะมาสำหรับหวยลาววันนี้ ยังไงรบกวนให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดติดตาม จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปดีๆ ในงวดต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ